สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมอยู่นะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ต้องชิมขนมเอ้ยไม่ใช่ขนมถ้วยเดี๋ยว ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนี่มีมากมายหลายแบบเลยอย่างที่เราเจอกันนะคะ นี่เป็นขนมกล้วยแล้วก็ใส่แม่พิมพ์เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ บางทีก็เจอขนมกล้วยที่ ใส่เป็นกล้วยใบตองแหลมๆนะคะ แล้วก็บางทีก็ไปเจอใส่ถ้วยตะไลอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็หลายๆแบบบางทีก็ใส่ใบตองนะคะ แต่ขนมกล้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยมันต้องมีความหนึบนะคะ มีความหนึบต้องไม่ร่วน ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ก็คือเราได้ชิมมาก็เยอะหลายอย่างหลายเจ้าเหมือนกันละ แต่อันนี้เราจะให้ดูนี่ เจ้านี้ก็อร่อยอยู่นะคะเราเคยซื้อขนมเขาทานอยู่ที่สามชุกตลาด100 ปี อันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเขาทำเป็นแบบว่า เพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะ มันจะเป็นรูป คล้ายๆดอกกุหลาบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอามะพร้าวออก เอามะพร้าวออกเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเขาทำมันก็สวยดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นรูปดอกกุหลาบเห็นไหมเนี่ย นะคะ เป็นดอกกุหลาบ อันนี้เป็นขนมกล้วยแบบรูปร่างหน้าตายุคใหม่ยุค 5G ถ้าสมัยโบราณจริงๆจะต้องแบบว่าใส่ในใบตองนะคะ หรือทำเป็นห่อ แล้วมีไม้กลัดกลัดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคลิปก่อนที่แล้วว่าขนมใส่ไส้อะค่ะ ถ้าโบราณจริงๆก็คือบางทีจะต้องใส่แบบนั้นนะคะ แล้วก็คือใส่ใบตองแล้วก็ทำเป็นไม้กลัดมากลัดนะอันนี้แดนสมัยใหม่หน่อยนะคะ แต่ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไง ขนมกล้วยถ้าให้อร่อย มันต้องมีมะพร้าวด้วยนะคะ บางคนเขาก็เอามะพร้าวใส่ไปในเนื้อขนมกล้วยเลย บางคนก็เอามาวางหน้านี่ ลองชิมเลย นิ่มมาก นิ่มใช้ได้ค่ะ นิ่มใช้ได้ไม่หวานจนเกินไปนะคะ นี่เราจิ้มมะพร้าวชอบกินมะพร้าวมากเลยค่ะ ไม่เนื้อไม่แข็งนะคะ เนื้อไม่แข็งแล้วก็ นิ่ม หนึบหนึบนิดๆอยู่ หวานไม่เยอะ เพราะจริงๆแล้วกล้วยมันก็หวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆใช้ได้ค่ะ กล่องเนี้ย30 บาท เราซื้อมาในกล่องเนี้ย30 บาท มีกี่ชิ้นเนาะ6 8 ชิ้นค่ะ 8 ชิ้น30 บาทนี่เลย อร่อยใช้ได้อยู่นะคะ ไม่หวานเกินไป ไม่หวานมากหวานอ่อนๆ ดีแล้ว ดีแล้วค่ะ ข้าวขนมกล้วย ก็หาชิมตามตลาดที่เราไปเดินก็ยังพอหาได้อยู่นะคะ หาไม่ยากจนเกินไป แต่ว่าต้องลองซื้อดูเพราะบางเจ้าที่เราเคยซื้อกินมันจะแข็ง นะคะ มันจะแข็งแล้วก็ บางเจ้าเขาก็ เอามะพร้าวที่เขาขูดแล้วเนี่ย ไปผสมในเนื้อขนมกล้วยเลย นะคะ แต่เจ้านี้เขาไม่ได้ผสม เขาเอามาโรยหน้าเนี่ย เขาเอามาโรยหน้าเลย นะคะ โอเคนะคะ ใคร <laughs> ดูแล้วนึกถึงแบบอดีตอดีตที่แบบว่าเคยได้กินแล้วช่วงนี้ไป อยู่ต่างที่หรือไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นึกอยากกินนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเจอกล้วยก็ซื้อมาทำมันก็ทำไม่ได้ยากอะไรนะคะ ถ้าเจอกล้วยลองซื้อมากินมาทำทานดูแล้วก็จะได้แบบว่าย้อนอดีตเมื่อสัก กี่ปีก็แล้วแต่นะคะ แต่ละคนย้อนอดีต <laughs> จำนวนปีไม่เท่ากันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็มาชิมขนมกล้วยด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณมากๆที่ ติดตามและให้กำลังใจ ช่องขนมมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆรบกวนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาชิมขนมอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ มาชิมด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ